สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้จัดการโจ๊กครับ วันนี้มารีวิวบ้านครับผม หมู่บ้านสมาร์ทแลนด์กรีนปาร์คครับผม สามห้องนอน สองห้องน้ำ จอดรถได้หนึ่งคัน ข้างหน้าบ้านจอดรถได้อีก สองสาม คันครับผม หลังนี้เลยครับ วันนี้ตอนเย็นๆครับผม บ้านหลังนี้ครับ สวยบ่พี่น้อง เบิ่งผมสิพาย่างเข้าไปเบิ่งข้างในตัวบ้านครับผม นี่เลย จอดรถได้สองคันเลยครับ คันหนึ่งจอดนี่ คันหนึ่งไปจอดตรงหันครับ ฝั่งทางนี้ครับ ข้างหน้าบ้านครับ แจ่มๆจังซี่เลยครับ นี่เลยครับ อันนี้ไฟมันกระพริบแล้วครับ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้ใหม่อยู่ ต่อเติมโครงหลังคาเรียบร้อยครับ ข้างหน้าปูกระเบื้องนะครับผม นี่เลยครับ นี่แจ่มๆเลยครับ แจ่มๆ มุงลวดเหล็กดัดมีครบครับหลังนี้ครับ บ้านเดี่ยว ห้าสิบ ตารางวา สามห้องนอน สองห้องน้ำ อันนี้ห้องโถงครับผม นี่ครับห้องโถงนะครับ ห้องโถงก็กว้างๆใหญ่ๆครับ เลยห้องโถงกว้างๆใหญ่ๆ ซ้ายมือครับผม ซ้ายมือก็จะเป็นห้องข้างหน้านะครับผม นี่ห้องข้างหน้าก็กว้างๆอย่างนี้เลยครับ ห้องข้างหน้ามีห้องน้ำในตัวนะครับผม นี่สุขภัณฑ์อะไรเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ ยานงยาแนวครับผม อันนี้ก็จะเป็นห้องข้างหน้า ห้องตรงกลางบ้านนะครับ เบิ่งครับคุณนะครับ กระจกบานบักใหญ่พี่น้อง อันนี้จะเป็นอีกห้องหนึ่งครับผม นี่อีกห้องหนึ่ง แล้วก็จะอีกห้องหนึ่งครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ อีกห้องหนึ่งครับผม หลังบ้านครับ ปั๊มน้ำถังน้ำมีให้ครบนะครับ ต่อเติมโครงหลังคาเรียบร้อยครับผม นี่หลังบ้าน เราก็ทำซิงค์เคาน์เตอร์ให้นะครับ นี่ครับ เป็นตัว L อย่างดีเลยนะครับ นี่เลย ตรงนี้เราก็ออกไปข้างๆบ้านได้ครับ นี่ครับ ข้างบ้านเราก็ออกมาได้ครับผม นี่เลยครับ นี่เลย ข้างบ้านนะครับผม ต่อเติมเต็มครับ ห้าสิบ ตารางวา สามห้องนอน สองห้องน้ำ จอดรถได้สองคันครับ สนใจติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หก แปด ศูนย์ รับปิดหนี้มีบ้านรวมหนี้ส่งบ้านทางเดียวนะครับ หนี้บัตรเครดิต หนี้รถยนต์ รถมอไซค์นะครับ รับปิดหนี้นะครับผม ผู้ใดสนใจบ้านก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เด้อครับผม บ้านเฮาก็มีให้เลือกหลายหม่องหลายบ่อนนะครับผมบ่ว่าจะเป็น เอ่อ บ่อวิน มาบยางพรปลวกแดงนะครับผม นี่แหละครับสะพานสี่นะครับผม ติดนิคมอุตสาหกรรมนะครับ บ้านนะครับผมอีเทิร์นซีบอร์ดสยามอีเทิร์นอมตะซิตี้นะครับผม โรจนะบ่อวินนะครับ นี่แหละครับผมมื้อนี้มารีวิวบ้านให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ บ้านสมาร์ทแลนด์กรีนปาร์คบ้านเดียวครับ โอเค ของแถมก็มีหลายอย่างเด้อพี่น้อง ฟรีแอร์ฟรีโอนครับ ฟรีค่าจดจำนองครับ มิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟนะครับ รีโนเวทเฮ็ดสีให้ใหม่นะครับผม คันพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม อาจจะเว้าไทยเว้าอีสานเว้าลาว ปนเปกันเข้าไปนะครับขอขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับผม คันพี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ครับผม โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ผมก็มารีวิวบ้านนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้แหละครับผม สวัสดีครับ